เธอ
ขณะนี้การแพร่กระจายของโรคอุบัติใหม่กำลังแผ่ขยายเป็นวงกว้าง ผมต้องการคนที่มีความสามารถแบบคุณมาร่วมแก้ไขปัญหากับเรา
และไอเชื้อบ้านี่มันคืออะไร
เราเรียกว่าโรคคนคลั่ง ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกระจายตัวอยู่ทั่วคอนโดทุกเฟส
ติดเชื้อขึ้นมาตายกันทุกคนเธอต้องรับผิดชอบนะ
ทำไมคุณเห็นแก่ตัวแบบนี้ครับ
รับสภาพไปดิ
ยายก็เสี่ยงติดเชื้อ
จับมันโยนออกไปสิ
ผมจ่ายเงิน
ห้องฉันต้องได้เยอะที่สุด
ผมอยากได้เงินด้วยครับ
เงินของพวกคุณเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลยเมื่อเทียบกับชีวิตของพวกคุณ
คนดีที่จน
ที่ย้ายมาที่นี่รันก็คิดว่าที่นี่คือสวงสวรรค์แต่ตอนนี้ก็นรกดีๆนี่เอง
ช่วงเวลาของความสุข
เบฟจะฆ่าเขาเหรอ
ตอนนี้ผมจะไว้ใจใครไม่ได้เลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นพวกคนปกติหรือว่าไอ้พวกคนข้างนั่นน่ะ
ไม่มีใครไว้ใจได้ทั้งนั้นแหละ
เราไม่รู้เลยว่าคนที่เราอยู่ด้วยทุกวันนี้โดนเชื้อร้ายกัดกินจิตใจกันไปมากขนาดไหนแล้ว
พอวันหนึ่งฉันกลายเป็นคนคลั่งขึ้นมาฝากแกฆ่าฉันด้วยนะ
เธอจะไม่เป็นผู้ติดเชื้อ
พี่จะทำทุกอย่างให้ดาหาย
พวกเราจะผ่านไปด้วยกัน